โรงเรียนบ้านโคกงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโคกงาม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มีภารกิจหลักในการให้บริการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยการนำของนายธวัชพงษ์ พรหมจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกงาม มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกงามหมู่ที่ 1 บ้านหนองแซงหมู่ที่ 6 มีนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการเดินทางมาเรียนอีก 15 หมู่บ้าน รวมทั้งนักเรียนที่ย้ายติดตามผู้ปกครองมาจากต่างจังหวัด ในปัจจุบันมีโรงเรียนที่นำนักเรียนเดินทางมาเรียนรวมอีกจำนวน 2 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านหัวฝาย และโรงเรียนบ้านห้วยตาด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษา เรียนดี มีความสุข ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโคกงาม เป็นโรงเรียนคุณภาพที่มีการบริหารและจัดการศึกษา เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ดำรงตนอย่างมีความสุข เป็นคนดี มีคุณธรรม บนพื้นฐานของความเป็นไทย โดยใช้ต้าขนโมเดล สู่เป้าหมาย โรงเรียนคุณภาพ 5Q ดังนี้ T Teamwork การทำงานเป็นทีม A Action Plan การวางแผนงานโครงการ K Kick Off การเริ่มต้นลงมือทำ H Happiness การทำงานอย่างมีความสุข O Open การเปิดให้มีการประเมินผลการดำเนินงาน N Network การสร้างเครือข่าย ร่วมปรับปรุง แก้ไขพัฒนา ส่งผลให้เกิดโรงเรียนคุณภาพ 5Q ได้แก่ Q1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนที่มีคุณภาพ Quality Infrastructure and Support System ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน งบลงทุนค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ดังนี้ งบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบ สปช. 105/29 2 ชั้น 6 ห้องเรียน จำนวน 4,955,000 บาท งบประมาณก่อสร้างอาคารหอประชุมแบบ 100/27 จำนวน 8,519,000 บาท งบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนและอาคารประกอบ เพื่อความปลอดภัย มั่นคง แข็งแรง จำนวน 1,266,900 บาท Q2 ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ Quality Personnel ได้ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ และเป็นที่ยอมรับ Q3 ด้านการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ Quality Management ได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมภายใต้หลักธรรมาภิบาล มีการวางแผนการพัฒนาร่วมกับภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา Q4 ด้านการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ Quality Learning Management ได้ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อการเรียนรู้และนวัตกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียน และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ Q5 ด้านผู้เรียนที่มีคุณภาพ Quality Student ได้มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนภายใต้นโยบาย เรียนดี มีความสุข โดยการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน ส่งเสริมทักษะทางด้านดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม จนมีผลงานเป็นที่โดดเด่น และได้รับการยอมรับ จากผลการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ดังที่กล่าวมา ทำให้โรงเรียนบ้านโคกงามเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต้นสังกัดและชุมชน ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ อำเภอด่านซ้าย ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างความภาคภูมิใจแก่ข้าราชการครูและบุคลากร ให้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ดังนี้ 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ เช่น อาคารโดมอเนกประสงค์ ห้องเรียนมีสื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โรงอาหารมาตรฐานถูกสุขลักษณะ ระบบไฟฟ้าและสาธารณูปโภคที่มีประสิทธิภาพ 2. ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารจัดการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. ด้านการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime 5. ด้านผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีจิตอาสา จากการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง ส่งผลให้การดำเนินงานด้านต่างๆ ของโรงเรียนบ้านโคกงาม สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบใหญ่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป